ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องดูแล้วรวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีแนวทาง มาวางแนวทางให้พี่น้องได้รับชมได้รับโชคกันนะครับ เป็นหวยรัฐบาลนะครับ หนึ่งมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ สองตัวบนล่างนะครับ และสามตัวบนนะครับ ขอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับ ก็จะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับคำเตือนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาชมกันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรถวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีก่อสร้างทำใกล้ๆนะครับ ก็ต้องรีบเขียนรีบลงนะครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ความรวดเร็วนะครับ ไม่ได้เปิดไฟ ตัวแรกก็จะเป็นเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสอง ตัวที่สองก็จะเป็นเจ็ดสี่นะครับ มาดูตัวที่สามนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวที่สาม ทั้งหมดน่าจะมีห้าชุดนะครับ เจ็ด แปด ต่อไปก็จะเป็นชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้าเป็นแปดหนึ่งนะครับ ตอนเขียนอาจจะมืดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ ชุดที่ห้าแปดหนึ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ทั้งหมดมีห้าชุดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด แปดหนึ่งนะครับ ก็เป็นหวยสัญจรนะครับ ปะทะหวยสัญจรนะครับงวดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับ หวยสัญจร มาดูชุดสามตัวบนนะครับ สามตัวบน ก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สามตัวหางเดียวไปเลยชุดเดียวนะครับ แปดเจ็ดสองนะครับแปดเจ็ดสองชุดเดียวนะครับ เฮงเฮงปังปังทุกคนนะครับ ปะทะหวยสัญจรนะครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ผมก็จะเน้นให้ เน้นให้เจ็ดสองนะครับ อาจจะใช้เสียงภาคนะครับ ชุดเน้นก็จะมีเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ เพื่อจะทำคลิปได้แต่ละคลิปนี่ก็ อุปสรรคมีเยอะนะครับ ต้องคำนวณเสร็จก็ต้องมาวางแนวทางให้ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ต้องมีเสียงเพลงเสียงอะไรข้างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อจะได้แต่ละคลิปออกมานะครับ แต่เราก็สมัครใจที่อยากจะมาแบ่งปันพี่น้องทุกคนนะครับ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนะครับ ผมทำไปเพื่อสนุกนะครับ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรมาก